อยู่ต่างจังหวัดนานแล้วครับ
อะไรคะ
เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วเหรอ
เตรียมแจกเดี๋ยวจะเอามาแจกคุณผู้ชมเพราะว่านี่เดี๋ยวชวนไปงานนี้แล้ววันนี้เอามาแจกด้วยนั่งรอที่หน้าจอช่วงหน้าแจกแน่นอนค่ะเฮ้ยแต่มันดีนะเนี้ยเข้าเวฟได้
ขอด้วยดิ
เนี่ยสวยติดง่าย
ไหนจับหน่อย
สไตล์ใหม่ที่สะกดทุกความเร้าใจไปอีกขั้น การเดินทางครั้งใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม Corolla Cross GR Sport Race Your Journey Ambition สัมผัสได้แล้ววันนี้ที่งาน Motor Expo และโชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
หน้าดูใส สวยพุ่ง ต้องการนิเย่ Light Complete Booster Serum เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งเฉลี่ย 8 ชิ้นในทุก 1 นาที เพราะมีวิตามินซี booster 30 เท่า ตรงเข้าจัดการจุดดำใน 3 วัน ต้องเซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งแบบซองแค่ 29 บาท
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา 2,4 ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลาซาด้าฮีลาซาด้าฮูช็อป12 12 กันโบนัสลด on top ช็อป500ลดเพิ่ม50ส่งฟรีทั่วไทยช็อปกันเลยที่ลาซา
12-14 ธันวาคมนี้
ช็อปเลย
ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาลไม่ว่าจะดื่มดีน่าที่ไหน อร่อยไม่ซ้ำ เลือกได้ทุกรส ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืช ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาล
น้ำปลาร้าตำนัวใส่อะไรอร่อยสุดๆครับ ใส่ส้มตำใส่หมูย่างซุปหน่อไม้ ใส่น้ำพริก ใส่น้ำยา ใส่อ่อม ใส่ยำ ใส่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 ปากไงครับ อร่อยสุด
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
ดีที่สุดคืออะไร คือคลื่นที่มากที่สุด
คือ speed ที่เร็วที่สุด
ครอบคลุมที่สุด ครบ 77 จังหวัด
คือความบันเทิงที่ครบที่สุด
ดีที่สุดจาก AIS 5G
เครือข่ายอันดับหนึ่งของคนไทย
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
สมคำร่ำลือจริงๆครับ คือใช้แค่นิดเดียว แต่ปากสะอาดมาก มีกลิ่นหอม รสดีนะ ไม่เฟื่อนเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ตรงสเปคผมเลยครับ
วันนี้มีคนรอผมกินข้าวเย็นอยู่ คนที่ใส่ใจให้ทุกมื้อเป็นมื้อพิเศษ กับรสชาติที่บอกว่านี่แหละ มื้อเย็นบ้านผม ครบรสชาติทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา 2,4-ไดคลอโรเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บิ๊กซีดึงราคาลดเดือด สินค้าตัวเด็ดตัวดัง หมูบดกิโลละ 122 บาท รีจอยส์แชมพูและครีมนวด ซื้อ 1 แถม 1 และรับเลย ส่วนลดทันทีสูงสุด 140 บาท ถึง 6 ธันวาคมนี้ มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ได้เงินก้อนจากเราถ้าเจอเรื่องฉุกเฉินยังมี Car for Cash พร้อมใช้เบิกกี่ครั้งก็ได้ไลน์มาค่างวดเท่าเดิมให้คุณยิ้มกับชีวิตชาติต่อไป
ด้วย Car for Cash พร้อมใช้
มาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวแจกทุกท่านที่ชมกันอยู่เช้านี้นะคะนี่อันนี้เป็นปิ่นโต Tupperware ที่อุ้ยข้างในนี่บอกได้เลยว่าอย่างหนาอย่างดีเลยนะคุณเนี่ยอย่างช่องนี้คือแบ่งได้ใส่อาหารได้หลายช่องแล้วก็ลึกด้วยคุณผู้ชมหนาด้วยและเข้าไมโครเวฟได้ด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะชวนทุกท่านรับฟรีด้วยแล้วก็ไปงานช้อปปิ้งด้วยเพราะไม่ได้มีแค่ปิ่นโตอย่างเดียวภายในงานนี้มีของเยอะมากเลยเอาไหนมีอะไรดูกันหน่อยค่ะ